แบบฝึกอ่าน ชุดที่หก คำที่ประสมสระเออ สระเอือ อ่านสะกดคำ จอเออเจอ เจอ รอเออเรอ เรอ อเออเออ เออ บอเออเบอ เบอ สอเอือเสือ เสือ ถอเอือเถือ เถือ จอเอือเจือ เจือ รอเอือเรือ เรือ บอเอือเบือ เบือ มอเอือเมือ เมือ อ่านเป็นคำ ละเมอ เจอเสือ มะเขือ แล่เนื้อ เรือใบ ไม่เบื่อ เชื่อถือ เมื่อเช้า แก้เก้อ เออออ ถ่อเรือ เอื้อเฟื้อ น่าเชื่อ เมื่อไร ใส่เสื้อ เงื้อมือ